ผมคิดว่าเป็นคนที่ใช้สมองหมาปัญญาควายคิด ทำไมรัฐบาลชุดนี้และใครก็ตามเนี่ยไม่มีปัญญาจะทำอะไรเด็กได้สู้เขาไม่ได้หรอกครับใครก็ตามที่วางแผนรัฐบาลอยู่เบื้องหลังเนี่ยรัฐบาลแพ้ทุกประตูแต่ขณะเดียวกันเด็กก็มีเบื้องหลังอยู่ข้างหลังที่ยุยงส่งเสริมให้เด็กเล่นแรงก้าวร้าวท่านผู้ชมครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เหตุการณ์คล้ายๆกัน นะฮะ ถึงแม้ว่านิสิตนักศึกษานักเรียนทุกคนจะมาร่วมกันชุมนุมแล้วก็ไล่ลุงตู่ นะฮะ ต่อต้านรัฐบาลหลายอย่าง นะแต่การที่เริ่มมีคนใส่เสื้อเหลือง ขนกันมานะฮะแล้วก็มีภาพเห็นชัดเลยว่ารถทหารขนนักเรียน โรงเรียนในสิบและโรงเรียนในร้อยหัวเกรียนใส่เสื้อเหลืองมาแล้วก็มีคนซึ่งเป็นคนสนิทของรัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐนะซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นคุณณัฐพลทีปสุวรรณนะฮะเข้ามาแล้วก็มาป่วนในที่ทำการถึงกับทะเลาะวิวาทกันและเป็นเหตุให้เด็กผู้หญิง ขาหักเหตุผลเพราะว่าโดนทุ่ม ด้วยลำโพงนะแล้วก็แตกกระจายกันไปหมดท่านผู้ชมครับวิธีนี้เป็นวิธีที่ผิด ทำไมถึงเป็นวิธีที่ผิด เชื่อผมเถอะครับท่านผู้ชม ใครก็ตามที่เป็นต้นคิดเรื่องนี้เนี่ย ผมคิดว่าเป็นคนที่ใช้สมองหมาปัญญาควายคิด แต่ประเด็นมีอยู่งี้ท่านผู้ชม การเอาความรุนแรงเพื่อไปปราบความรุนแรงนั้นไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง และคนที่คิดอันนี้จะแพ้ในที่สุด ผมกล้าพนันเลยว่าแพ้ ผมเสียใจมาก ที่ทางรัฐบาลคิดอะไรไม่ออก แล้วก็พยายาม ที่จะเอา คนออกมาเพื่อเอาเขาเรียกว่าม็อบชนม็อบ นะฮะม็อบชนม็อบซึ่งสมัยก่อนนั้นก็มีการห้ามกันเอาไว้แล้วแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนั้น ไม่ปรากฏตรงนี้ขึ้นมา ปรากฏว่ามีการรับทราบรับรู้เห็นด้วยและแอบสนับสนุนโดยคนที่มีอำนาจในรัฐบาลนะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยหลายต่อหลายแห่งตามจังหวัดต่างๆมีประชาชนออกมานะเพื่อสนับสนุน สถาบันกษัตริย์ไม่ผิด ถูกต้อง แต่ถ้าออกมาด้วยพลังของประชาชนพลังของชุมชน นะฮะไม่เสียหายแต่เมื่อใดก็ตาม ที่เป็นคำสั่งให้มีการจัดตั้งแบบนี้ ประชาชนออกมาจริงๆแล้วลึกๆจะไม่มีพลัง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม กลุ่มนิสิตนักศึกษาและเด็กมัธยมถึงมีพลังและถึงถูกหลอกใช้ได้ง่าย นี่ผมพูดนะวงเล็บถูกหลอกใช้ได้ง่ายเพราะคนพวกนี้จิตบริสุทธิ์เขาเชื่อในสิ่งที่เขากำลังออกมาต่อสู้ นะฮะซึ่งมันก็เข้าทางคนที่บงการอยู่ข้างหลังและเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีบงการบงการอย่างไรบ้างท่านผู้ชมเห็นหรือยังนะเพราะฉะนั้นแล้วผมมีหลักฐานพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็น นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือหนังสือ ตัวอย่างนะฮะ เพื่อที่จะ ระดมคน นะฮะ ทั้งนี้สำนักงานเลขานุการกรมได้จัดรถรับส่งโดยออกจาก กรมกสิกรรมเวลา หกจุดสามศูนย์ น นะครับ นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งท่านผู้ชม กลุ่มบริหารกิจการนักเรียนโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย นะฮะ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมโดยสำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้กำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเทิดทูนสถาบันกษัตริย์เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กลุ่มบริหารงานนักเรียนขอความอนุเคราะห์ครูที่ปรึกษาทุกระดับชั้นส่งรายชื่อนักเรียนห้องละสองคนไม่แยกห้องกขภายในวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบสองตุลาคมนี้ ท่านผู้ชมตามผมมานะฮะ เชิญร่วมกิจกรรมยี่สิบสองตุลาคมรวมพลคนเทพปกป้องสถาบัน รวมพลคน จะปกป้องสถาบันอำเภอจะนะณสงขลา รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า คนประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลละยี่สิบคนสิบสี่ตำบลนักเรียนเยาวชนโรงเรียนบ้านนาบัณฑิตอาสาพัฒนาหมู่มาตุภูมิสมาชิกอสมผู้นำศาสนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นี่เป็นตัวอย่างเฉยๆให้เห็นว่าอำนาจรัฐได้เข้ามาแทรกแซงในเรื่องนี้ถามว่าผิดไหมไม่ผิด แต่ผมจะพูดอะไรอย่างนะฮะ ฝ่ายที่ต่อต้านม็อบนิสิตนักศึกษาเนี่ยอย่าโกรธผม คุณไม่มีพลังเลยแม้แต่นิดเดียว พลังที่บริสุทธิ์คุณหาได้ไหม คนที่เต็มใจออกมาโดยที่ไม่ต้องไปเกณฑ์ คุณมีไหม สิ่งนี้คือสิ่งที่คุณแพ้เขาตั้งแต่ยกแรกแล้ว ผมไม่กล้าก้าวล่วงไปบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มคนที่จะมานำนั้น ไม่เป็นที่น่าเชื่อถือ คุณยังหาคนที่มีพลังจริงๆไม่ได้ และคนที่มีพลังจริงๆต้องไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยแม้แต่นิดเดียว คุณไปดูคนที่อยู่เบื้องหลัง กลุ่มเสื้อเหลืองแต่ละคนมีผลประโยชน์ทั้งสิ้น ถ้าคนที่ออกมาสู้ แล้วไม่หวังอะไรแต่สู้ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองถูก และเป็นสิ่งที่ควรจะสู้ผมเชื่อว่าการสู้เพื่อสถาบันกษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ และเป็นสิ่งที่คนเห็นด้วย แต่ทำยังไงจะจุดตรงนี้ให้ติด พวกคุณยังจุดไม่ติด เมื่อจุดไม่ติดแล้วก็ใช้วิธีการ ที่ค่อนข้างจะขอประทานโทษเลวทรามต่ำช้า ใช้วิธีใช้แรง ความรุนแรงไม่เคย แก้ปัญหาได้แล้วคนที่ใช้ความรุนแรงคนแรก จะต้องเป็นคนที่แพ้ในที่สุด ประวัติศาสตร์บอกเช่นนี้มาเชื่อผมนี่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในที่สุดต้องแพ้ ปรากฏว่าตอนนี้คนที่ถูกโจมตีนักเรียนนักศึกษานักเรียนโรงเรียนมัธยมผมเห็นในคลิปแล้ว นะฮะสะพายเป้วิ่งหนีกันใส่กระโปรงนะฮะเรียนโรงเรียนมัธยมวิ่งหนีร้อง วีดวายกันตกอกตกใจแต่หลังจากที่ร้องวีดวายแล้วพอตั้งสติได้ทุกอย่างสงบแล้วจะบังเกิดความโกรธ โกรธแค้นอย่างมหาศาล อย่างชนิดที่เรียกว่าคุณเนี่ยห้ามเขาไม่ได้ต่อไปแล้ว และพวกนี้ก็ไม่กลัวละ จะไม่กลัว จะไม่กลัวเหมือนกับที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหรือเหมือนที่ประกาศจับเขาไปดำเนินคดี จับขังคุกเขาก็ยอมถูกไปพวกแกนนำวันนี้ไม่มีความกลัวต่อไปแล้ว ผมประท้วงมาก่อน ผมรู้ดีว่าพอเลือดเข้าตาแล้วคุณจะมาอ้างกฎหมายว่าทำผิดพรกไม่มีใครฟังหรอกวันนั้น เรื่องข้างหน้าคนไปเรื่องข้างหน้าอีกทีหนึ่ง นะครับ วันนี้ไม่มีใครฟังละเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเรียนให้ทราบว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุด เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุด นะฮะแล้วหลายหลายคนใส่เสื้อเหลืองมา ก็อ้างว่าเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยท่านผู้ชมครับ พันธมิตรที่แท้จริง ใช้สติคิด พันธมิตรที่แท้จริงที่มีพลัง แล้วที่มีหลักการจริงๆยังไม่มีใครออกนะครับ นั่งดูเหตุการณ์ที่ออกกันใส่เสื้อเหลืองนั้นท่านผู้ชมครับกปปส ผมไม่อยากจะพูดแม้กระทั่งคนที่ไม่ใส่เสื้อเหลือง แอบมาแล้วก็ตะโกนบอกว่าพันธมิตรมาแล้วไม่ได้มาครับกปปส ผมไม่รู้ผมอาจจะพูดแทนไม่ได้แต่อย่างน้อยที่สุดในฐานะที่ผมเป็นอดีตแกนนำพันธมิตรผมรู้ ว่าวิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลเป็นวิธีการที่ผิดพลาดหมด นี่ผมพูดอย่างเป็นกลางไม่เข้าข้างใคร นะท่านที่ไม่ชอบนิสิตนักศึกษาอาจจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าผม นะฮะแต่ฟังให้ผมจบสักนิดหนึ่ง นะฮะผมจะเล่าที่มาที่ไปของฝั่งหนึ่งให้ฟังก่อน แล้วผมก็จะเล่าที่มาที่ไปของอีกฝั่งหนึ่งให้ฟัง ว่าจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาพบกัน จริงๆท่านผู้ชม นะฮะ